ครับกราบเรียนท่านประธานหลักสูตรยุทธศาสตร์การพัฒนานะครับ คณะกรรมการในการจัดการอบรมนะครับ นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาทุกท่านด้วยความเคารพรักและก็เจ้าหน้าที่ประสานงานฝ่ายบัณฑิตศึกษานะครับทั้งคณะมนุษยศาสตร์ ทั้งส่วนกลางนะครับของมหาวิทยาลัยนะครับ วันนี้มีผู้เข้าร่วมอบรมหลายท่านด้วยกันนะครับในการเขียนบทความวิชาการนะครับ บทความวิชาการเนี่ยถึงได้ว่าเป็นสิ่งที่ บ่งบอกถึงความเข้มแข็งในเรื่องของความเป็นวิชาการ ของคนที่จบบัณฑิตศึกษาคนที่เป็นนักวิชาการด้วยนะครับ ซึ่งบทความเหล่านี้เนี่ยจะปรากฏออกมาเชิงประจักษ์ที่มีคุณภาพได้ต้องผ่านกระบวนการ นะครับหลายขั้นตอนด้วยกัน ตั้งแต่ในกระบวนการเรียบเรียงกระบวนการ edit กระบวนการตรวจสอบกระบวนการกลั่นกรองกว่าจะได้รับการตีพิมพ์ที่เป็นหลักเป็นฐานสิ่งที่เราเห็นปรากฏอยู่ตามสื่อเนี่ยจะเห็นได้ว่า เมื่อมีปัญหาในเรื่องของวิทยานิพนธ์ ในเรื่องของผลงานทางวิชาการเนี่ยมักจะ ส่งผล และ Impact จะมาที่ บทความวิชาการด้วย นะครับทุกครั้ง นะครับ อย่างที่เป็นไวรัลอยู่ณปัจจุบันเนี่ยที่ท่านเห็นตามสื่อ มันสะท้อนให้เห็นบ่งบอกถึงความสำคัญ เรื่องของ performance ของบทความ นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่หลักสูตรยุทธศาสตร์การพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ย ได้จัดให้มีการอบรม ซึ่งทางคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีเนี่ยส่งเสริมสนับสนุนโครงการนี้ อยากให้โครงการนี้คงดำรงอยู่และก็เกิดขึ้น ทุกๆปี นะครับเพราะว่าเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับนิสิต นะครับที่อยู่ระหว่างการศึกษา นะครับ นิสิตที่กำลังเตรียมที่จะตีพิมพ์ผลงาน นะครับหรือบุคคลทั่วไปที่มีความสนใจที่จะเขียนบทความทางวิชาการ จะได้รู้ว่าเทคนิควิธีการเรียบเรียง การเขียน การนำเสนอ การใช้ถ้อยคำการอ้างอิง reference ต่างๆจะมีสูตรสำเร็จหรือวิธีการอย่างไรบ้างก็มาจากกระบวนการหล่อหลอม อบรม นะครับเรียนรู้ทั้งในเชิงของทฤษฎี เรียนรู้ทั้งในเชิงปฏิบัติจริงนะครับซึ่งวันนี้ก็ มีวิทยากรนะครับมี วิทยากรผู้ให้ความอนุเคราะห์นะครับดร. ยโส yasothara ศิริประภากรนะครับก็ขอขอบคุณท่านด้วยนะครับก็ด้วยความเร่งรีบมาเปิด ก็ขอบคุณที่ท่านให้ความอนุเคราะห์ กับทางหลักสูตรยุทธศาสตร์การพัฒนา ที่ยั่งยืนและให้ความอนุเคราะห์กับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์และให้ความอนุเคราะห์กับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะครับ ผมในนามคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ก็ ให้ความสนับสนุนนะครับในกิจกรรมนี้โครงการนี้ แล้ววันนี้ การอบรมทุกกระบวนการขอให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้บรรลุตามเป้าหมายและผลลัพธ์ที่คาดหวังของหลักสูตรผลลัพธ์ของผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่าน ขอให้การดำเนินการทุกอย่างผ่านไปด้วยดีและเรียบร้อยทุกประการก็ขอเปิดการอบรม บทความทางวิชาการในวันนี้ครับขอบคุณครับ ขออนุญาตผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจอะไรที่ขออนุญาตเปิดกล้องเพื่อร่วมกันถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานให้กับทางหลักสูตร นะครับยุทธศาสตร์การพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่อเป็นตัวชี้วัดนะครับสักระยะหนึ่งนะครับใช้เวลาคงไม่นานเดี๋ยวท่านจะ อยู่ในกิริยาบถไหนก็ข้อแล้วแต่ ท่านสะดวกนะครับขอความอนุเคราะห์ก่อนเบื้องต้นนะครับครับ
ถ่ายได้ไหม ได้ เปิดกล้อง ได้ ได้ไหม ไม่เป็นไร เด็กเขาจะ
ตอนนี้ไปอ่ะ
เรียบร้อยค่ะฟังเรียบร้อย ค่ะขอบคุณมาก
เมื่อกี้ มีสาร
ขอบคุณมาก
ผมเลยเรียกอยู่
ค่ะก็ ทางสาขาวิชาการพัฒนา